สนับสนุนโดยไฮโซเทลจีเนียสโฮมที่พักครบเครื่องเรื่องลงทุน
ค่ะกราบนมัสการหลวงพี่อีกครั้งค่ะค่ะที่นี่ก็เป็นโบสถ์ที่ร้อยกี่ปีนะคะหลวงพี่คะ
เจริญพร อีกประมาณปีนี้64 2472นะโยมพระเดชพระคุณหลวงพ่อบวชพอดี
ค่ะ
เกิดพอดีพ่อเกิดพอดีแล้วก็
ค่ะ
ฝังลูกนิมิตเนี่ยวันที่29 เมษายนพอดีตรงกับวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อพอดีเลยโยม
ค่ะ ค่ะ ก็เกือบ140 ปีค่ะหลวงพี่
เกือบ 100 ปีแล้วโยม
ค่ะเกือบ100 ปีค่ะ
เกือบ 100 ปีเกือบ100 ปีถ้าเกิดถึงปี72เนี่ย2572ได้100
นะคะ
ปีพอดี
ได้ 100 ปีนะคะ
ได้ฮะโยม
ค่ะ
เหลือ8 ปี
ค่ะ
8 ปี
ก็ยังความวิจิตรงดงามไว้อยู่นะคะ
ฮะเจริญพรก็ทรงแบบเก่า
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นโบสถ์ที่ดีดด้วยนะคะอยู่กับพื้นเลยซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยหาชมยากแล้ว
ๆฮะใช่ใช่ใช่ ฮะเจริญพร
เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกวัดก็จะดีดให้สูงเหนือน้ำนะคะ
ฮะ ใช่ใช่
ค่ะหลวงพี่คะช่วยเมตตาแบ่งปันให้พุทธศาสนิกชน มาในเรื่องของหมู่บ้านศีลห้าหน่อยค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยหมู่บ้านศีลห้าเนี่ยเป็นดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์วัดปากน้ำนะโยม
ค่ะ
แต่ก่อนตอนที่หลวงพ่อท่านเริ่มแรกๆก็จะให้ แต่ละจังหวัด สั่งการลงมาถึง ตำบลแล้วก็สั่งการมาถึงวัดให้โยมในหมู่บ้านเนี่ยเขียนใบสมัครหมู่บ้านรักษาศีลห้าแล้วท่านก็จะให้ ใครรักษาข้อไหนได้คือ5ข้อเนี่ย ปาณาติปาตาห้ามฆ่าสัตว์อทินนาทานคือห้ามลักทรัพย์ กาเมสุมิจฉาจาราก็คือการประพฤติผิดในกามแล้วก็มุสาก็คือการพูดเท็จการพูดส่อเสียดการพูดคำหยาบ แล้วก็สุดท้ายคือสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีก็คือการดื่ม ของมึนเมาของหมักดองของหมักของดองก็เป็นหมด ถือว่าเป็นน้ำเมาหมด
ค่ะ
ใครรักษาได้แค่ไหนท่านไม่ได้บังคับนะโยมนะ
ค่ะ
โยมรักษาได้ ข้อหนึ่งโยมก็ รักษาข้อหนึ่งไปใครได้5ข้อเลยก็ดีคือจะให้ประชาชนเข้าร่วมเนี่ย
ค่ะ
คือเราไม่ได้บังคับถ้าไปบังคับปุ๊บโอ้ฉันทำได้ไม่ถึง5ข้อ
ค่ะหลวงพี่ค่ะ
ฉันไม่เข้าร่วมดีกว่าจริงๆแล้วท่านไม่ได้บังคับถึงขนาดนั้นนะโยม
ค่ะ ค่ะทำเองก็ดีกับตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
นะคะแล้วก็ พระอาจารย์เมตตานะคะแบ่งปันว่าพลานิสงส์ของ การถือศีลเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้สาธุชนได้มีศีลห้าเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
เจริญพรจริงๆแล้วเนี่ยอาตมาก็ได้ฟังจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพูดมาว่า บางคนเนี่ยอย่างที่วัดเนี่ยจะจัดงานถือศีลบวชเณร ภาคฤดูร้อนแล้วก็บวชศีลจารินีด้วย บางคนจริงๆแล้วบวช7 ถึง 10 วัน บางคนที่มาบวชเนี่ยจริงๆแล้วได้กี่วันก็ได้พลานิสงส์ก็คือที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาคือบางคนป่วยเข้าโรงพยาบาลก็จะได้นึกถึงคุณงามความดีที่เราเคยทำเอาไว้เคยรักษาศีลเอาไว้ตรงนี้ก็จะช่วยได้เรื่องความเจ็บป่วยอย่างน้อยคือการชำระจิตใจให้เบาบางลงจริงๆจริงๆสิ่งที่ได้เรื่องการทำบุญเรื่องการรักษาศีลเนี่ย สิ่งที่เราเห็นที่แรกเลยก็คือเรื่องใจ ใจก็จะสบายนะโยมคือใจสบายเราก็จะได้บุญตรงนี้แหละโยม
ค่ะ ค่ะเห็นชัดมากนะคะ
เห็นชัดมากโยม
ค่ะหลวงพี่คะกับศีลแปดค่ะ เมตตาช่วยแบ่งปันให้กับญาติโยมหน่อยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ศีลแปดหรือศีลอุโบสถเนี่ยโยมจริงๆแล้วที่วัดก็มีรักษาอยู่คือจะช่วงเข้าพรรษา โยม ก็จะ มารักษากัน ตอนพอทำวัดเย็นเสร็จโยมก็จะกลับบ้านแต่เรื่องอาหารเย็นโยมเขาก็ไปละที่บ้านเอา นะโยมส่วนมากอาตมามองดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะมีโยมที่มีอายุมากๆโยมอาจจะคิดว่าเออฉันยังไม่ใกล้ถึงฝั่งฉันยังไม่เข้าวัดหรอกจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้สำคัญพอโยมเริ่มอายุมากขึ้นโยมไม่เข้าวัดตอนที่โยมหนุ่มๆเนี่ย พอโยมอายุเยอะๆว่าขาฉันเดินไม่ไหว ฉันต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไม่มีลูกมาส่งที่วัดตรงนี้โยมหมดโอกาสนะโยมนะจริงๆโยมที่อาจจะอยากจะบอกคือโยมมีร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
มีโอกาสก็เข้ามาได้โยมเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตัวเองนะโยมไม่ต้องรอถึงแก่
ค่ะ
นะโยมเจริญพร
ค่ะ ค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ใช่ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะโยม
ค่ะนั่งก็นั่งสะดวกสบายนะคะพระอาจารย์
ใช่นั่งสะดวกสบาย
ค่ะแล้วก็ศีลที่เหนือศีลแปดขึ้นไปอีกก็คือของท่านสามเณรค่ะมีข้อแตกต่างอย่างไรไปกับศีลแปดคะพระอาจารย์คะ
ศีล10ก็มีเพิ่มขึ้นมา1ข้อก็คือ ชาตรูปรัชตะปฏิคหนาฮะโยมชาตรูปก็คือการ
ค่ะ
รับ เงินรับทองอะไรอย่างเงี้ยนะโยมของเนนจะมีเพิ่มมาแค่นี้นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดโยมไม่ต่างกันนะโยมกับศีล8นะโยม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศีล8ก็มีข้อ7ก็จะควบไปสองข้อเลยนะนัจกีตวาทิตาวิสุกัสสนามาลาคันทวิเลปนะธารณมันดนะ วิภูสนฐานาเวรมณีเจริญพร
ค่ะค่ะแล้วกว่าการที่จะได้มีโอกาสอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี้นะคะท่านกุลบุตรทั้งหลายนี่ควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะหลวงพี่คะ
จริงๆเนี่ยสมัยเนี้ยเราเข้าใจเลยว่า เด็ก เด็กพอจบปวชปวสปุ๊บก็ไปทำงานเลยโอกาสที่ ห้างร้านบริษัทเนี่ยจะให้มาอยู่ในระยะเวลาจำพรรษา3 เดือนเนี่ยยาก
ค่ะท่านค่ะ
ส่วนมากจริงๆตอนนี้คือ มหาเถรสมาคมท่านก็กำหนดมาว่าให้บวชได้15 วัน
ค่ะท่านค่ะ
ต้อง 15 วันตอนนี้7 วันไม่มีแล้ว ต้อง15 วัน นะโยมแล้วก็ตอนนี้ เรื่องของพระสงฆ์ก็ มีเยอะ คือตอนนี้ เวลาจะบวชต้องไปพิสูจน์หลักฐานไปตรวจคุณสมบัติก่อนว่า
ค่ะ
ตัวเองผิดกฎหมายหรือเปล่านะโยมมีหนีคดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโยมคือจริงๆแล้วเป็นการคัดกรอง
ค่ะท่านค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราอยู่กัน เนาะบางทีมาจากหลายๆที่นะโยมเนาะมาอยู่ในระเบียบเดียวกันบางทีก็ต้องปรับ
ค่ะ
บางคนอายุเยอะๆมาบวชปุ๊บ บางทีการใช้ชีวิตของสังคม ทางฆราวาสมันเยอะโยมแล้วเรามาบวชปุ๊บบางทีมันก็ต้องปรับให้ได้นะโยมนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะกับนิมนต์หลวงพี่แบ่งปันธรรมะนะคะที่จะช่วยเยียวยาน้ำท่วมโควิดเพื่อให้พลังใจต่อสาธุชนในการใช้ชีวิตให้ได้ดีขึ้นค่ะหลวงพี่ค่ะ
เจริญพร เจริญพร คือเห็นข่าวตอนเนี้ย โควิดมาเนี่ย เศรษฐกิจ มันก็พังลงไหนจะน้ำมันขึ้นอีกนะโยมนะ
ค่ะท่านค่ะ
พระก็พลอยไปด้วยโยมเป็นยังไงพระก็พลอยไปด้วย
ค่ะท่านค่ะ
ถ้าโยมอดพระก็อดเพราะพระเราอาศัย จากญาติโยมเป็นสำคัญ
ค่ะท่านค่ะ
พระเราต้องเป็นผู้เลี้ยงง่ายเพราะอาศัยจากญาติโยมนะโยมจริงๆแล้วก็ อยากให้โยมบางอย่างก็ ปล่อยวางส่วนหนึ่งอันไหนจะสู้ก็ต้องสู้กันไปเวลาจะทำอะไรก็มีสติเพราะเห็นข่าวเรื่องการ ฆ่าตัวตายนะโยมเนาะมันเยอะ
ค่ะ
เวลาจะคิดทำแบบเนี้ยอยากจะให้คิดว่า เวลาเกิดมันเกิดยากนะโยมเวลาเกิดเกิดยากเราจะ
ค่ะท่านค่ะ
มาตายแค่นี้หรือ และคนข้างหลังอ่ะเสียใจไหม นะโยมนะ
ค่ะท่านค่ะ
จริงๆแล้วบ้านเราอ่ะอย่างที่ หลวงพ่อ เสด็จพ่อร.9เนี่ยท่านสอนเอาไว้คือเศรษฐกิจพอเพียงพอยุคโควิดมาปุ๊บเราจะรู้เลยว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเราอยู่ได้ไหมเราอยู่ได้ นะโยมนะ
ค่ะค่ะท่านค่ะ
อย่างตามบ้านเนี่ยแนะนำเลยคือ รั้วกินได้นะโยมเนาะ
ค่ะท่านค่ะใช่ค่ะ
อย่างของโยมเนี่ยฟ้าอารีนนท์เนี่ย ฟ้าติตี้เชียงใหม่เนี่ยอนาคตต่อไปเนี่ย
ค่ะ
รั้วกินได้แน่เพราะจะมี อะไรนะโยมผัก
ค่ะมีกล้วยค่ะ
โหระพาอะไรใช้ได้หมดโยม
ค่ะ ค่ะปลูกกล้วยเยอะมากค่ะหลวงพี่ใช่ค่ะรับทานได้
มันทุ่นไปหมดนะโยมเนาะจริงๆ จริงๆกล้วย2ลูกก็อิ่มนะโยมเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะก็คือใช้
เสร็จ
ที่ดินให้คุ้มค่าจริงๆนะคะแล้วปลูกผักพืชสวนครัวก็ทำให้ดินดี
ใช่ใช่ใช่ คำว่าจำไว้เลยเศรษฐกิจพอเพียงนี่สำคัญมากเลยนะเป็นแนวนโยบายอย่างหนึ่งที่พระเราก็ต้องนำมาใช้เพราะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ แม้แต่โยมแม้แต่พระเนี่ยเจ้าหน้าจังหวัด หรือระดับสูงขึ้นไปท่านก็แนะนำว่าถ้าพระมีที่ก็ให้ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยโยม
ค่ะ ค่ะ
มันช่วยได้หรือโยมไม่มีก็มาเอาที่วัดไปทานได้อะไรอย่างเงี้ยโยมเจริญพร
ค่ะ ให้ร่มเงา ค่ะ ค่ะ
ขอฝากไว้นะโยมนะเจริญพรนะ
กราบขอบพระคุณค่ะหลวงพี่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะค่ะท่านผู้ชมคะก็ ได้แนวคิดดีๆนะคะในการไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเพื่อในช่วงโควิดนะคะแล้วก็ช่วงอุทกภัยแล้วก็วิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราตอนนี้นะคะและที่นี่คือนะคะวัดตะเคียนเลื่อนค่ะตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ กับพระอาจารย์สุนิชัยชนะสโพนะคะพระใบฎีกาสุนิชัยชนะสโพหรือพระอาจารย์หนึ่งนะคะหรือหลวงพี่หนึ่งของพี่น้องนะคะที่เคารพนับถือนะคะซึ่งตัวพี่ฟ้าเองก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์นะคะตั้งแต่มาอยู่นครสวรรค์เลยนะคะโครงการทุกโครงการที่ได้รับ
เจริญพร
ความเมตตาพระอาจารย์และคณะสงฆ์จากวัดตะเคียนเลื่อนและใกล้เคียงนะคะไปเจริญพุทธมนต์ให้ทุกสาขาของไฮโซเทลจีเนียสประเทศไทยกลับมาเยี่ยมบ้านครั้งนี้ก็ต้องมากราบพระพี่ชาย
เจริญพรเจริญพร
นะคะ ค่ะนั้นลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะก็กราบขอบพระคุณมากที่ติดตามแล้วก็ติดตามนะคะฟ้า Channel Intermedia นะคะและก็ในซีรีส์นะคะ Documentary ของการนะคะกราบไหว้บูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการเยี่ยมเยียนวัดนะคะเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องทุกคนนะคะได้มี แนวทางปฏิบัตินะคะในช่วงโควิดแล้วก็ในช่วงวิกฤตนี้ค่ะขอส่งกำลังใจไปค่ะจากฟ้า
เจริญพร
Channel Intermedia ค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรเจริญพร
สนับสนุนโดยไฮโซเทลจีเนียสโฮมที่พักครบเครื่องเรื่องลงทุน